ผมหวังว่าวันนี้ของทุกปี คุณจะอยู่เคียงข้างผม เหมือนกับตอนนี้นะ
คุณพูดมากจัง
งั้นเหรอ
ดื่มน้อยๆหน่อย
กลัวหัวใจสูจ้วนมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น คือว่า ท่าทีและก็การกระทำในช่วงนี้ทำให้ฉันรู้สึกไม่ค่อยชินนิดหน่อย
ทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ คุณไม่เข้าใจสักนิดเลยเหรอ ผมอยากปกปิดร่องรอยที่สูจ้วนทิ้งเอาไว้ แต่ว่าคุณไม่ยอมเดินออกมาจากอดีตเลย
ฉัน ขอโทษค่ะ ฉันผิดตั้งแต่แรกเลย ฉันไม่ควรมองซูจ้วนผ่านตัวคุณ และยิ่งไม่ควรให้คุณเป็นเงาของเขา
ผมไม่ต้องการคำขอโทษ เฉียวจิ้ง ขอถามหน่อย ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้คือใคร คือซูจ้วน หรือว่ากู้อี้
กู้อี้ คุณคือกู้อี้
ขอโทษด้วย ถ้าคุณไม่ต้องการแล้วก็ ผม